การค้นพบฐานปืนกลทำให้เรามั่นใจว่าเรายิ่งใกล้ฐานของ 609 เข้าไปทุกทีแล้ว จากหลักฐานที่ตั้งทางทหารของ CIA ระบุว่าบก.ของ 609 คือฐานที่อินทนิลหรือร้อยโทชูเกียรติสินค้าเจริญตั้งมั่นอยู่นั้น นอกจากจะมีกองร้อยที่ 3 ตั้งฐานอยู่โดยรอบ เพื่อทำหน้าที่คุ้มกันบก.พันแล้ว ยังมีหมวดอาวุธหนัก ซึ่งมีร้อยโทโรมชัยมงคล หรือนามเรียกขานชูพันธ์เป็นผู้บังคับหมวด ซึ่งทั้งชูพันธ์และอินทนิลต่างก็เสียชีวิตอยู่ในบังเกอร์เดียวกันบนฐานแห่งนี้ บริเวณรอบๆฐานที่ความสูงประมาณ 1,400 เมตร เมื่อมองออกไปทางด้านตะวันออกของทุ่งไหหิน จะเห็นเนินเขาต่างๆได้ในระยะไกลทำให้เรานึกถึงคำสัมภาษณ์ของสิบตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวงที่ให้สัมภาษณ์กับเราว่า จุดนี้เองที่เขามองเห็นบริเวณขอบฟ้ามีนกยักษ์เต็มไปหมด
มองไปทางข้างหน้า เห็นนกยักษ์บินเต็มท้องฟ้าเลยทางไกลๆทางซำเหนือ ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลนะฮะอีแร้งบินเต็มท้องฟ้าเนี่ยมันกินซากศพสงสัยจะมีคนศพตาย